สวัสดีครับวันนี้เราจะเอาแหนแดงไปให้ กบ ปลาไก่แล้วก็หมูครับ
ครับผมวันนี้มาเอาแหนแดงกับน้องอะไรนะ
ผู้ดิด
ผู้ดิตอุปกรณ์มีอะไรบ้างผู้ดิต
มีสวิงเอาไว้ตัก
สวิงตัก
จานเอาไว้ให้อาหาร
จานเอาไว้ให้อาหารแล้วก็ถัง
ถังเอาไว้ใส่
เอาไว้ใส่ป้าไหนไปเอาแหนแดงอยู่ไหนบ่อแหนแดง
นี่
โอ้โหเยอะมากนี่มาตรงนี้ผู้ดิตมาลงได้ไหมตัวนี้
อันนี้เอามาลงกำหนึ่งแล้วก็มันจะขยายไป
เอามาลงกำเดียว แล้วมันก็ขยายใช่ไหมวางถังไว้ ลึกไหมผู้ดิตตรงนี้
ไม่ค่อยได้ลึกเท่าไหร่
ไม่ค่อยได้ลึกเท่าไหร่ผู้ดิตเดี๋ยวตักมา นี่ไงผู้ดิตตักมาแล้วนะครับตักเอาแหนแดงไหน อันนี้แหนแดงพันธุ์ไมโครฟิล่านะครับพันธุ์ที่ กรมวิชาการเกษตรนะครับแนะนำเนาะไหนผู้ดิตเอามาดูซิแหนแดงลักษณะมันเป็นยังไง ลองตกนะ
นี่
นี่คือลักษณะของ แหนแดงนะครับเนี่ยอันนี้โปรตีนนะครับค่อนข้างสูงนะครับเนี่ยประมาณ 21-28% เนาะนะครับเกือบ 30% เลยนะครับเนี่ยเพราะนั้นนะครับแหนแดงตัวนี้นะครับ ประโยชน์แล้วก็โปรตีนจะสูงกว่าอาหารสัตว์นะครับเกือบทุกประเภทที่เราให้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารกบอาหารปลานะครับอาหารหมู นะครับหรือแม้แต่อาหารไก่นะครับเนี่ยอันนี้คือเราใช้แหนแดงเลี้ยงประจำทุกวันเลยใช่ไหมผู้ดิต ใช่ไหม ตักเอาเลยเอามีอะไรมีหอยเชอรี่ด้วยเห็นไหม
เดี๋ยวไปเก็บหอยให้
เอาขึ้นมาเลยไปเดี๋ยวมันหล่นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
ว้าวมีหอยขมด้วย
ไม่เอาเดี๋ยวมันหล่นเดี๋ยวหล่น ไหนหอยขมดูสิ
นี่
นี่ไงอันนี้ก็ขึ้นมากินแหนแดงใช่ไหม หอยขมก็กินนี่ไงนี่ไงน่าตักหอยเชอรี่มาดูสิ
ใช่ หอยเชอรี่
อันนี้ก็
ไม่ใช่
หอยขมนั่นไงหอยเชอรี่เห็นไหมตักขึ้นมาดูสิ อันนี้ก็ นี่ไงหอยเชอรี่ก็กินแหนแดงไหนดูซิดูหลักฐานที่ผลิต
โหงับ
โอ้โหนี่ไงครับแหนแดงยังเต็มปากเลยนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยอันนี้ก็คือหอยเชอรี่นะครับ ก็ในบ่อนี้ก็มีนะครับมีหอยก็ค่อนข้างเยอะนะครับหอยแต่ก็แหนเราเยอะนะครับแหนเยอะมากนะครับเนี่ยนะฮะเต็มบ่อเลยนะครับ อันนี้ก็คือบ่อที่เลี้ยงแหนแดงไว้นะครับก็จะร่มๆหน่อยนะครับเนี่ยมีแดดส่องลำไรได้ยังครับมา
แล้ว
เทใส่ถังไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆนะครับเดี๋ยวค่อยไปตัก นะครับเดี๋ยวค่อยเอาไปเลี้ยงนะครับพวกปลาพวก กบต่างๆนะผู้ดิตเอาอีกเอาได้ไหม
ได้
เอาเลยมา เอาขอบๆนะครับอันนี้ให้ทุกวันนะครับ
ถ้าตรงนี้ตัก
พวกกบนี้ให้วันละครั้งนะครับ
กบนี่ไง หอยเชอรี่
ระวังมันบาดมือระวังบาดมือ
มันมีทั้งหอยเชอรี่สีทองและสีดำ
หอยเชอรี่สีทองและสีดำใช่ไหมผู้ดิตอยู่ตรงนี้
สีทองจะอร่อยกว่า
สีทองอร่อยกว่าเนื้อมันนุ่มกว่าใช่ไหม
แล้วก็กรึบๆกว่ากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากมาตักมา มา ดูไข่หอยเชอรี่นะครับ มาพอแล้วเอาขึ้นมา เดี๋ยวเขย่าก่อนเนี่ย เทลง จับดีๆจับดีๆ เทไว้นะครับ
ถ้าไม่พอแล้วหมดแล้วก็ไปเอาตรงนู้นได้
ตรงโน้นได้เนาะ นี่ฮะ
ถ้าบ่อนี้หมดก็จะมีอีกบ่อหนึ่ง
ไป มีหลายบ่อใช่ไหมผู้ดิดบ่อแหนแดง
เห็นอีกบ่อหนึ่งที่มันเน่าแล้วแล้วมันเกิดใหม่
อันนี้มันเน่าแล้วเกิดใหม่นะครับบางทีช่วงแล้งมันก็น้ำแห้งนะครับมันก็อยู่ติดตามขอบดินนะครับอันนี้ แหนแดงตัวนี้จะค่อนข้างสวยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นบ่อกบเนาะ นะครับนี่บ่อกบแล้วก็บ่อปลาดุกนะครับเวลาเราปล่อยน้ำนะครับมันน้ำนะครับเศษอาหารเศษขี้กบอะไรจะลงมาตรงนี้นะครับเป็นอาหารแหนแดงนะครับ แหนแดงเป็นอาหารกบและปลาในขณะที่ ขี้ปลาขี้กบก็เป็นอาหารแหนแดงใช่ไหมผู้ดิด แล้วคนก็กินปลากินกบใช่ไหม มาได้เยอะยัง โอ้โหอันนี้ได้ค่อนข้างเยอะแล้ว เดี๋ยวขยับ เอาไปให้ก่อนไหม
ลองเอาไปให้ก่อน
มาเทลง
เดี๋ยวจะพาไปดูหมูก่อนเพราะว่าหมูไม่ได้ถ่ายนานแล้วหลังจากที่ไม่ได้ซื้อขายตัวเก่าไปแล้วไปให้หมูกันเลย
ไป ถือเอา
หมูก็จะมีสองตัว
มีหมูกี่ตัว
สองตัวตัวผู้กับตัวเมีย
เดี๋ยวให้กบกับปลาก่อนพอดีเนี่ยให้กบตรงนี้ กบอันนี้ให้ไปเมื่อวานเนาะ นะครับอันนี้ให้กบไปเมื่อวานก็เหลืออยู่นะครับแหนแดงแต่ก็เดี๋ยว หว่านไว้ให้นะครับเนาะ กบนี้ให้แหนแดงเป็นอาหารหลักเลยนะครับไม่ได้ให้อาหารเนาะ นะครับอันนี้คือเป็นกบพ่อพันธุ์นะครับให้ แหนแดงเพียงอย่างเดียวเลยนะครับวันละครั้งนะครับวันละครั้งช่วง เช้านะครับช่วงเช้ามาหว่านไว้นะครับ ไป ผู้ดิดไปพอแล้วนะครับเดี๋ยวกินเองนะครับ
แล้วมาดูส่วนของกบเล็กบ้าง
กบเล็กอันนี้ก็ยังอยู่เนาะผู้ดิด แหนแดงยังอยู่ปะ มาอันนี้ก็แหนแดงยังอยู่นะครับอันนี้ใช้ให้ แหนแดงอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูบ่อนี้นะครับบ่อนี้ก็บ่อกบ นี่ก็ เหลือไม่เยอะนะครับแหนแดงเนาะอันนี้ก็หว่านไว้ นะครับเดี๋ยวเขากินเองนะครับกบ นะครับ ไม่ต้องให้เยอะคราวนี้ปลาดุกผู้ดิด บ่อนี้เป็นบ่อปลาดุกใช่ไหมเดี๋ยวให้น้องผู้ดิดตักให้ตักให้เลยผู้ดิด
ปลาดุกรัสเซีย
ลงสิ
แต่ปลาดุกมันจะกินเร็วหน่อย
ก็จะกินอยู่นะครับเนี่ย
มันจะค่อยๆได้ยินก
อันนี้ให้กิน
ลิ่นหรือเสียง
วันละครั้งนะครับปลาดุกเนาะ อันนี้มันอาจจะตกใจเนาะผู้ดิดปกติหวานก็ ขึ้นมากินเลยนะครับ ตักใส่จานเลยไปโอเคไหน โอเคจานหนึ่งหวานไว้เลยครับหวานไปสาดไปโอเค พอแล้วไปนี่ครับ
ไปให้ไก่นะ
เดี๋ยวเขากินเองนะครับเนี่ยปลาดุกเดี๋ยวขึ้นมากินเองนะครับ นะฮะเห็นขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาให้ ไก่ ผู้ดิษ ไหน
หลังจากเดินมาเมื่อกี้เจอเห็ดแดงด้วย
ไหน โอ้มีเห็ดแดงด้วย
ตรงนี้เห็
เอาให้ไก่ให้ไก่เร็วให้ไก่
ดแดงเสียดาย
ถึงไหมถึงไหมให้ไก่เนี่ย
ถึง
ตักเข้าไปให้ไก่สิมา
แต่ไก่จริงๆแล้วต้องใส่ตรงโน้นมันน่าจะยื่นไม่ค่อยถึงเท่าไหร่
ถึงไหม ถึงไหมไก่ มาเอาไม่ถึงเดี๋ยวพ่อให้มา อันนี้เดี๋ยวให้ไก่นะครับเทไว้ตรงนี้เลยนะครับไก่ ยังไงครับ เทไว้ตรงรางอาหารเลยนะครับเห็นไหมฮะไก่กินดีนะครับแหนแดง เอาให้อีกนะครับ อันนี้ไก่ก็กินนะครับแหนแดงเนี่ย ครับเนี่ย เห็นไหมครับ ไก่ก็กิน ดีมากนะครับ
แต่ไก่จะกินเร็ว
เห็นไหม ไหน ดูนะครับเนี่ย อันนี้ไก่ก็กินแหนแดงนะครับแหนแดงนี้โปรตีนค่อนข้างสูงเนาะนะครับ เดี๋ยวต่อไปให้อะไรผู้ดิษ
หมู
ให้หมูมาเอาไป
แล้วก็ในนั้นมีลูกไก่ด้วย
มีลูกไก่ด้วยเอาไป ให้หมูครับ ไหนมาดูซิคอกหมู อันนี้เป็นหมูป่าใช่ไหมผู้ดิษ
อุดอีท
เดี๋ยวตักแหนแดงให้ซิ
ปู่กำลังจะล้าง
กำลังจะล้างนะเดี๋ยวเอาลองเอาแหนแดงให้ดูนะครับเนี่ย
ก็จะวิ่งมากินเลย
นี่ไงแหนแดงนี่เห็นไหมครับ
วิ่งมากินแบบไม่รอ
โหกินเก่งไหมผู้ดิษ
กินเก่งมาก
อันนี้ชื่ออะไรนี่มีชื่อยังหมูตัวนี้
มีแล้ว
ชื่อว่าอะไรตัวนี้
ชื่ออีทตัวนั้นชื่ออูด
ฮะ
ตัวนี้ชื่ออีทตัวนั้นชื่ออูด
ชื่ออีทกับอูด อ๋อนี้เป็นหมูตัวผู้เนาะผู้ดิษเนาะ
อันนี้ตัวผู้
โอ้โหนะฮะป้าเดี๋ยวไปให้ตัวเมียครับ เอาแหนแดงสิ
นี่ไงตัวเมีย
เดี๋ยวตักแหนแดงนะครับ
ตัวเมียอยู่นี่
มาให้ตัวเมียสิ
อูดอูดอูด
นี่ไงครับนี่ เห็นไหมครับ กินดีมากนะครับ นี่ให้วันละ2 ครั้งนะครับแหนแดงเนาะ ส่วนมากก็คือเน้นแหนแดงแล้วก็ ข้าวบดนะครับอันนี้ข้าวเอามาบดนะครับบดแล้วก็เป็นอาหาร นะครับเนี่ยเพราะว่าข้าวมันถูกใช่ไหมผู้ดิษ ข้าวถูกกว่าลำอีกใช่ไหม ก็เลยเอาข้าวมาบดนะครับเนี่ยนะฮะเพราะว่าพอดีที่บ้านมี
เดี๋ยวให้ดู
โรงสีครัวเรือนนะครับในโรงสีครัวเรือนมันก็มีหัวบด บดข้าวบดแกลบด้วยนะครับเนาะเราก็เลยเอาข้าวนี้ไปบดนะครับ มาเป็นอาหารหมูนะครับ ก็ให้ข้าวบดนะครับแล้วก็
จริงๆให้
พวกเศษ อาหารนะครับแล้วก็พวกหอยเชอรี่นะครับตามท้องไร่ท้องนาแล้วก็แหนแดงนะครับหลักๆก็คือแหนแดง นะครับเป็นอาหารหลักเนาะ ครับอันนี้คือให้เฉพาะแหนแดงนะครับนี่เห็นไหมฮะ กินเก่งมากใช่ไหมผู้ดิษ
ก็ให้แกลบผสมด้วย
เอาอันนี้เขาเรียกว่าข้าวบดข้าวบดลงไปเลย นี่ไงให้ข้าวบดนะครับ เดี๋ยวตักแหนแดงให้อีกนะผู้ดิษ
แล้วก็ฝั่งนู้นครับ
เดี๋ยวเอาแหนแดงให้อีกนะครับ อันนี้คือ
ดี
ฝ่าย โอ้กินเก่งมากนะผู้ดิษนะ เห็นไหม พอแล้วมั้งอย่าเล่นไปพอแล้วพอแล้วปิดฝาไว้ปิดฝาไว้เดี๋ยวฝนโดนนี่ไงนี่ฝาเนี่ยปิดไว้ปิดไว้
ฟ้าใช่ไหม
โอเคมานะครับนี่ก็ นี่เน้นแหนแดง นะครับ นี่หมูกินเก่งมากนะครับแหนแดงนะ
ถ้าวันไหนขี้เยอะก็ล้าง
วันไหนขี้เยอะก็ล้างลงไปไหน
สระ
ลงไปสระ ปลาก็กินขี้หมู แล้วคนก็กิน
ปลา
<laughs> แล้วคนก็กินปลานะครับอันนี้หมู
ดีมีอีท
นี่ไง
น้องอีทตัวจะเล็กกว่า
อีท ป้าเดี๋ยวเอาไปให้ ปลากินพืชอยู่สระไปเอาแหนแดงไปถือเอา ไปผลิตไป
ตอนนี้เนี่ยแดงจะหมดแล้วไปตัก
เดี๋ยวแหนแดงหมดแล้วเดี๋ยวไปตักเพิ่มก่อนนะครับ
ตอนนี้มาดู เดี๋ยวเราจะไปตักอีกแล้วมาดูบ่อนี้
เดี๋ยวเราไปตักให้ปลาตรงนั้นแต่ว่าปลาดุกที่เราเดินผ่านมาเอาแหนแดงให้นี่หมดแล้วใช่ไหมผู้ดิษ เห็นไหมครับเนี่ยปลาดุกก็หมดแล้วผู้ดิษเดี๋ยวเหลืออยู่นิดนึง เอาให้เลยครับไป แล้วเอาขึ้นมาเทให้ปลาดุกทั้งหมดเลย เหลือไม่เยอะนะครับหวานลงไปเลยครับ นี่ฮะก็จะอายเนาะนะครับตอนที่เราอยู่ ปลาเดี๋ยวค่อยเอามาให้อีก ปลาเดี๋ยวเราไปให้ปลาสวยปลากินพืชนะครับในสระ นะครับ ไป
ต่อไปเดี๋ยวตักไปให้ปลานิลกับปลาตะเพียนอยู่สระกันครับ
ไป เดี๋ยวมาตักไปให้ปลานิลแล้วก็ปลาตะเพียนนะครับอยู่สระเพราะปลาดุกกับกบกับหมูกับไก่เราให้ไปแล้วนะครับ นะฮะ นี่ไหมผู้ดิษ โอ้โหเยอะมากตักครั้งเดียว ให้อีก ได้ไหม อันนี้ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับเนี่ยตรงนี้นะฮะ สระนี้นะครับก็เลยให้ผู้ดิษตักได้นะครับ พอแล้วผู้ดิษ อีกไหม โอ้โหมาขึ้นมาเขย่าก่อน เดี๋ยวเขย่าก่อนให้มันลงก่อน โอเค เทลงเดี๋ยวด้วยผู้ดิษถอยกัน โอเคเดี๋ยว โอเคป่ะ
มุมนี้เริ่มไม่เห็นแล้วต้องไปเอามุมนู้น
พอแล้วป่ะเดี๋ยวเอาไปให้ฝั่งโน้นเอาไว้ก่อนไปที่ตัก ไป ออกมาออกมาไว้ที่ตักนะ นี้ได้แล้วนะครับน้ำหนักประมาณโลนึงนะครับเนี่ย ปกติก็คือจะให้เต็มถังเนาะ นะครับผู้ดิษเอาจาน ไปนั่นไงจานนี่ด้านหลัง ไปเดี๋ยวให้ปลาไป ถือเอา ไปเดี๋ยวไปให้ปลาอยู่สระนะครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะให้ปลานิลกับปลาตะเพียนอยู่สระกันครับ
ป่ะเดี๋ยวเอาให้ปลากินพืชนะครับ สระนี้จะเป็นปลากินพืชนะครับอันนี้ต้องคอยระมัดระวังเนาะเพราะว่าน้ำค่อนข้างลึกนะครับ
ตัวนี้สระเล็ก
ไปเดี๋ยวเทสระลงไปเลย นี่ไงไปเดี๋ยวเขามากินเองนะครับ ให้หมดเลย
ปลามากินแล้วก็สามารถยกนี้ได้
โอ้โหนี่ไงครับ
นี่เริ่มมาแล้ว
มาแล้วนะครับ นี่ไง นี่ครับ ดูเขากินครับเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก นี่ไง อันเดียวล้างก่อน นี่โอ้โห
ถ้าปลากินไม่หมดวันต่อไปเดี๋ยวเขาก็กินเอง
ปกติจะให้เยอะมากใช่ไหมผู้ดิเต็มถังเลยเนาะ ใช่ไหมนะฮะเนี่ย ปกติก็จะให้เต็มถังนะครับสระนี้มีอะไรที่เยอะที่สุดหอยใช่ไหม
หอย
หอยขม
เดี๋ยวเอาขึ้นมา
เดี๋ยวระวังระวังมันขึ้นไม่ได้ผู้ดิ เห็นไหมครับนี่หอยขมนี่เดี๋ยวจะยกอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงยอเนี่ยนะครับมันจะมีหอยขมนะครับที่เกาะตามอันนี้หอยไหมครับโอ้โห นี่ครับ เห็นไหมฮะ หอยจับอยู่ เห็นไหมครับเนี่ยมีแต่หอย
แต่เยอะไม่พอตรงนั้นก็มีเดี๋ยวพาไปดู
นี่ตรงนี้ก็เยอะผู้ดิษนี่มาดูตรงนี้ผู้ดิษ หอยตรงนี้จะค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ย
กิ่งไม้ที่มัน
นี่กิ่งไม้
ให้
นี่ไง เห็นไหมครับเนี่ยนี่หอย ดูนะครับกิ่งพร้าว นี่ไงอันนี้มันจะหมดแล้วนะครับเนี่ย นะฮะ
หอยมันกิน
หอยเมื่อกี้นี่ตัวนั้นจะเยอะมากนะ เดี๋ยวเอาอะไรมาเกาะดูซิเอาไม้มาเกาะขึ้นซิ
ตรงนั้นจะเยอะมาก
นี่ตัวนี้เดี๋ยวลองดูนะ
แต่ตรงนี้มันหลุด
อันนี้มันหลุดแล้วใช่ไหม กิ่งพร้าวตัวนี้จะเยอะนะครับ เพราะไม่ได้มัดไว้เอาขึ้นมาไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยววันหลังมีโอกาสมาถ่ายให้ดูนะครับหอยนะครับ ถ้าใครติดตามก็จะเห็นอยู่ตลอด
เดี๋ยวพาไปยกฝั่งนู้นให้ดูฝั่งนู้นก็มีที่ยก
นะครับ นะฮะก็ นะครับปลาก็จะกินค่อนข้างดีนะครับเนาะกินดีเดี๋ยวผู้ดิดไปไหน พาไปดูหอยฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวผู้ดิด พามาดูหอย
นี้มีไม้
มีไม้ไหมฝั่งนี้ เดี๋ยวมายกดูหอยฝั่งนี้นะครับ
โอ้แต่ตรงนี้มีตัวเล็ก
ไม่ต้องขึ้นมาพอดีเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุดเอาลงไป
แต่ตรงนี้เป็น ตัวนี้เป็นทั้งตัวเล็ก
โอ้โหเอาลงไปลงไป
ตัวนี้เล็ก
เยอะนะครับตามขอนไม้นะครับเนี่ยสังเกต ดูหอย
แต่ตัวนี้เป็นเศษผลไม้ที่มันหล่นลงมาก็เป็นอาหารของหอยที่มันกิน
เป็นอาหารของหอยใช่ไหมเดี๋ยวดิ
เนี่ยแหละหลักฐานที่มันกิน
นำมาเนี่ยเดี๋ยวลงยกให้ดูตรงนี้นะครับเนี่ย
ตัวนั้น
ตรงกิ่งพร้าวนะครับเนี่ยโอ้โห เหยียบไม่ได้นะครับหอยเยอะเดี๋ยวให้ดูก้านนี้นะครับ ดูครับ ดูครับ
โอ้เยอะมาก
ดูครับนี่ฮะ เยอะมากนะครับหอย
เก็บแค่ก้านเดียวก็สามารถกิน้อิ่มได้แล้ว
กานเดียวก็กินสามารถกินได้แล้วเห็นไหมฮะเนี่ย นี่หอยนะครับ
ตรงก้านนี้
ป่ะเดี๋ยววันนี้ มีโอกาสเอาแหนแดง ให้ปลาให้กบให้หมูใช่ไหมผู้ดิษ เดี๋ยววันหลังค่อยมา ถ่ายให้กับ หลายๆท่านที่ติดตามนะครับได้ดูอีกโอ้โหปลากำลังกินเลยผู้ดิษ นะเดี๋ยวนี้มันอาจจะ อายเนาะนะครับเดี๋ยวเรา ไป หลบไปนิดนึงนะครับกลับมาก็จะหมดเหมือนกับบ่อปลาดุกนะครับ เดี๋ยวผู้ดิษฝาก คลิปหน่อยผู้ดิษ
ช่องวิศวกรชาวนาครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย